สวัสดีครับ ผมนาย MrYuttagan เหมบูรณ์ จะขอนำเสนอ การปฏิบัติการทดลอง เพื่อใช้ในการ จัดการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์เรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน โดยมีอุปกรณ์การทดลองดังนี้นะครับ ที่เห็นด้านหลังนะครับก็คือ ชุดอุปกรณ์ทดลอง แอร์แทรค อันนี้ครับเป็น รางลมนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเครื่องปั๊มลม ไว้สำหรับเป่าลมเข้าไปในรางนี้นะครับ ก็จะมีลมออกมา ส่วนที่เป็นตัวนี้นะครับ เรียกว่า glider เป็นตัว วิ่งในรางนี้ก็จะมีตัวเป้านะครับ ตัวเป้านี้เอาไว้ทำอะไรไปดูตรงนี้ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ในการตรวจจับ เรียกว่า motion detector จะส่งคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าไปชนกับเป้า แล้วก็สะท้อนกลับมา แล้วก็จับเวลา อันนี้เป็นหลักการการทำงานคร่าวๆของเครื่องนี้นะครับ พอจับเวลาได้แล้ว ยิงไปปั๊บก็ จะรู้ระยะทาง พอรู้ระยะทางแล้วก็จะหาความเร็วได้ รู้ระยะทางได้อย่างไร ก็รู้จาก เสียงความถี่สูงนี้ คือเรารู้ความเร็วของมันก่อนแล้ว ก็จะสามารถหาระยะทางหาความเร็วของตัว glider ที่วิ่งไปมานี้ได้ แล้วตัว motion detector นี้ต่อกับ อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ CDL2 ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงสัญญาณ ตัวอนาล็อกนะครับให้กลายเป็นตัวดิจิตอลคือเป็นตัวเลขส่งมายัง เครื่องคิดเลขตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องคิดเลขที่สามารถพลอตกราฟได้ ชื่อว่าเครื่อง TI 84 Plus Silver Edition นะครับ แล้วคราวนี้จากเครื่องตัวนี้นะครับ เราจะส่งถ่ายข้อมูลลงใน คอมพิวเตอร์เพื่อที่จะแสดงผล ซึ่ง ในการแสดงผลนี้ ตัวโปรแกรมที่ใช้ในการส่งถ่ายข้อมูลนะครับ จะใช้โปรแกรม TI Connect แล้วเราก็จะทำการ backup ข้อมูล มันก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็น ตัวเลขของเวลา การกระจัดความเร็ว เริ่มแล้วนะครับ สถานการณ์ของเรามีอยู่ 4 สถานการณ์ด้วยกัน สำหรับสถานการณ์ที่ 1 นะครับ จะเป็นในกรณีที่ ถ้าเราอยู่บนพื้นลื่น เราอยู่บนล้อสเก็ตก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้เราให้ มีคนมาผลักเราด้วยความเร็วค่าหนึ่ง แล้วเราจะเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ มาชมได้เลยนะครับ อันนี้ครับเปรียบเสมือน เป็นตัวเรานะครับ ในการที่จะเคลื่อนที่ไปบนพื้นลื่น ให้ความเร็วค่านี้นะครับ ก่อนอื่น กดปุ่มสตาร์ทตรงเครื่อง TI 84 Plus ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ความเร็วกับไกลเดอร์ไปนะครับ ดูนะครับมันค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไป แล้วเราจะดูว่าการเคลื่อนที่แบบนี้ จะมีกราฟของการกระจัดกับเวลาความเร็วกับเวลาอย่างไร จากการที่เอาข้อมูลนะครับจากเครื่องคิดเลขอัจฉริยะตัวนี้นะครับ เอาไปลงที่คอมพิวเตอร์อัจฉริยะกว่านะครับ จะได้กราฟของ กราฟการกระจัดกับเวลา เป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงเฉียงขึ้นนะครับแล้วก็กราฟความเร็วกับเวลา คงที่ แสดงว่าในกรณีนี้จะมีความเร็วคงที่ตลอดการเคลื่อนที่ เนื่องจากว่า ตอนเราผลักนะครับผลักแล้วคราวนี้ ระหว่างนี้จะไม่มีแรงกระทำกับตัวไกลเดอร์เลย อันนี้ครับสรุปเป็นกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 1 ของนิวตันก็คือ เมื่อวัตถุ มีความเร็วค่าใดค่าหนึ่ง เมื่อแรงลัพธ์กระทำกับมันเนี่ยเป็นศูนย์ มันก็จะเคลื่อนที่ ด้วยความเร็วคงที่นี้ต่อไป หรือถ้าหยุดนิ่ง ถ้าไม่มีแรงอะไรมากระทำเลยก็จะหยุดนิ่งต่อไป ต่อไปนะครับสถานการณ์ที่ 2 สถานการณ์ที่ 2ครับจะให้ มีแรงครับดึงตัวไกลเดอร์ตัวนี้นะครับ ให้เคลื่อนที่มาแสดงว่าแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์แล้วนะครับ เซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับ อันนี้เป็นมวลนะครับในการถ่วง เพื่อที่จะ เป็นแรงในการดึงนะครับดึงตัวไกลเดอร์ตัวนี้ ก็คือ อันนี้สถานการณ์ที่ 2 ในกรณีที่เหมือนกับว่า อันนี้เป็นพื้นลื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้ว มีคนมาผลักเราเนี่ยตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่เลย ก็แสดงว่าแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์แล้วนะครับ ดูนะครับว่าลักษณะการที่จะเป็นแบบไหน เริ่มปล่อยนะครับ 1 2 3 ต่อไปนะครับก็จะ เอาข้อมูลนะครับ จากตัว TI 84 พันครับลงคอมพิวเตอร์ ก็จะได้กราฟ ตามนี้นะครับ จะเห็นว่า กราฟการกระจัดกับเวลาการกระจัดจะเป็นเส้นโค้งขึ้น กราฟความเร็วกับเวลา จะเป็นเส้นตรง ในแนวเฉียงขึ้นนะครับ อันนี้แสดงว่า ความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยอัตราที่คงที่ก็คือ เมื่อแรงลัพธ์กระทำกับวัตถุไม่เป็นศูนย์ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งค่าหนึ่งนะครับความเร่งคงที่ค่าหนึ่ง อันนี้เป็นกฎการเคลื่อนที่ข้อที่2ของนิวตัน ต่อไปนะครับสถานการณ์ที่3สถานการณ์ที่3ครับในกรณีนี้ เราพูดถึงแต่พื้นลื่นนะครับ อันนี้จะพูดถึงในกรณีที่มีแรงเสียดทาน จะปิดเครื่องปั๊มลมนะครับ แอร์แท็กนี้นะครับ ก็จะไม่มีลมเข้ามานะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นก็กดปุ่ม start แล้วก็ปล่อย glider นะครับ คราวนี้ transfer ข้อมูลครับลงคอมพิวเตอร์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่ากราฟจะเป็นลักษณะคล้ายกับสถานการณ์ที่2แสดงว่า ตัวนี้ครับถึงมีแรงเสียดทานอยู่ แรงลัพธ์ก็ยังมากกว่าศูนย์อยู่ก็คือ ความเร็ว มันจะเพิ่มขึ้นด้วยอัตราที่คงที่ก็คือมีความเร่งนั่นเอง แสดงว่าแรงที่เราใช้ดึงเนี่ย มันมีค่ามากกว่า แรงเสียดทาน ต่อไปนะครับเข้าสู่สถานการณ์ที่ 4 คราวนี้เราจะมาดูว่า ถ้าช่วงแรก เรามีการให้แรงกระทำกับมัน แล้วคราวนี้เราเอาแรงนั้นออกก็จะเหลือเฉพาะแรงเสียดทาน ลักษณะการเคลื่อนที่จะเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อให้มีแรงดึงมากนี้นะครับผมขอใช้ มวลเป็น2ก้อนนะครับ เพิ่มไปเป็นก้อนละ100กรัมเป็น200กรัม แล้วเราจะทำให้ แรงนั้นหายไปได้อย่างไร วิธีการนะครับ เปลี่ยน เส้นด้ายนะครับในการที่จะใช้ดึงให้ยาวขึ้น เพื่อที่จะให้ มวลเนี่ยถึงพื้น มวลนี้ครับถึงพื้นก่อนที่ตัวไกลเดอร์จะถึงขอบของ แอร์แทรค เพราะนั้นมันจะหมดแรงดึงก่อน แล้วจะเหลือเฉพาะแรงเสียดทาน เราจะดูลักษณะ ดูกราฟของการเคลื่อนที่ของมันนะครับ นี่ขอล็อกไว้ก่อน ใช้มวล2ก้อนนะครับ คราวนี้เอาตัวล็อกออก เอาตัวที่ล็อกออกไปก่อนนะครับแล้วเราจะทำการทดลองกัน ดึงมาให้สุดเลยนะครับ กดปุ่ม start แล้วปล่อยนะครับ โอเค คราวนี้ ถ่ายโอนข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ ก็จะ ได้กราฟเป็นในลักษณะที่ว่า กราฟการกระจัดนะครับ จะเป็น เส้นโค้งเหมือนตัว F เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนกราฟความเร็วกับเวลา จะเป็นรูปเหมือนภูเขาขึ้นแล้วก็ลง ก็คือในช่วงแรกเนี่ย ที่มันขึ้นนะครับก็คือมีความ เร่งส่วนช่วงที่ลงนี้เรียกว่ามีความหน่วงก็คือมีความเร็วลดลง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ย เรามีแรงดึงและมีแรงเสียดทานด้วย แรงดึงมากกว่าแรงเสียดทานอันนี้แรงรับก็มีค่ามากกว่าศูนย์ มันก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับคราวนี้พอแรงดึงหมดแล้ว มันยังไม่หยุดอยู่แค่นี้มันยังเคลื่อนที่ต่อเพราะว่ายังมีความเร็วอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่ามีแรงเสียดทานความเร็วก็เลยลดลง ซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยจะต้านการเคลื่อนที่ และความหน่วง ก็จะมีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปนะครับผมก็คือ ทิศทางของ แรงจะมีทิศเดียวกันกับความเร่ง อันนี้เป็นกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2จากการทดลองปฏิบัติการทดลองในครั้งนี้นะครับ ก็จะสรุปกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อ 1 ก็คือ เมื่อ แรงลัพธ์กระทำกับวัตถุเป็นศูนย์วัตถุจะหยุดนิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ สรุปกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 นะครับ เมื่อมีแรงลัพธ์ กระทำกับวัตถุ ที่มีค่าไม่เท่ากับศูนย์วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง โดยที่ทิศทางของ แรงลัพธ์กับความเร่งมีทิศทางเดียวกัน สำหรับกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 3 พบกันในการทดลองครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ จุดเลยนะ